คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ เอ่ยชื่องามพรรณ เวชชาชีวะหรือพี่เจนเนี่ยนะครับ ทุกท่านรู้ฝีไม้ลายมือดีนะครับ เพราะว่านอกจากงานแปลที่รู้จักกันกว้างขวางแล้วนะครับ ก็ยังมีงานเขียนหลายชิ้นทีเดียวนะฮะ ความสุขของกะทินั่นก็เป็นงานชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีความสุขของกะทิฉบับต่อมาต่อมาอีก ล่าสุดครับคุณผู้ฟังครับ พี่เจนเนี่ยก็ได้ทำโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านคงเคยเห็นแล้วนั่นก็คือโครงการตามหากะทิ ตามหากะทิคืออะไร ใครจะเป็นกะทิที่พี่เจนตามหาบ้าง และที่สำคัญครับ ใครมีความเหมาะสมที่จะเข้าสู่โครงการนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากพี่เจน ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะคุณต้น
ครับ ขอบคุณนะครับพี่ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ยินดีค่ะ
ครับพี่เริ่มต้นจากคำถามแรกที่ผมจะถามกับนักเขียนทุกๆคนที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในรายการนะครับ ก็คือว่าเส้นทางนักเขียนเริ่มต้นยังไงบ้างครับพี่ครับ
ค่ะ ก็คงต้องเรียนให้ทราบว่า เอ่อ พี่มีความแบบบกพร่องทางร่างกายตั้งแต่เกิด ก็คือว่ามีความไหวได้ไม่เด็กทั่วไป
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เล็กเนี่ยก็จะใช้เวลาค่อนข้างอยู่กับตัวเอง อาจจะมากกว่าเด็กคนอื่นอยากได้ก็ออกไปวิ่งเล่นไม่ได้
อืม ครับผม ฮะ
<laughs> ก็จะที่บ้านก็จะมีตู้หนังสือค่ะมีตู้หนังสือของของพ่ออยู่
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอ่ออย่างหนึ่งที่คุณพ่อทำเป็นประจำก็คือพาลูกๆไปร้านหนังสือทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ
อ๋อครับ
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆเพราะคุณพ่อเป็นหมอก็จะไปแวะเยี่ยมคนไข้ผู้ใหญ่
ครับ
ตามบ้าน สมัยก่อนก็ยังทำได้นะคะ
ครับ
คุณหมอไปหาคนไข้ถึงบ้านเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และลูกสองคนก็คือคือตัวตัวพี่เองแล้วก็ตัวน้องชายเนี่ยเราก็จะนั่งไปหลังรถพ่อ
ครับ อืม
เพราะพ่อก็คงอยากจะใช้เวลาด้วยแต่ไม่รู้จะใช้ตอนไหน ก็เลยมีการแลกเปลี่ยนว่าถ้านั่งรถไปด้วย เดี๋ยวเราแวะร้านหนังสือกัน
อ๋อ
ตั้งแต่ไปถึงเลย เพื่อให้มีหนังสือไปนั่งรออ่านอยู่ในรถนะไม่
ครับ อืม ครับครับ
ไม่ซนหรือว่าไม่โวยวายมั้งคะ ก็เลยเป็นอย่างนั้นเป็นเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของของคุณพ่อตั้งแต่เล็กเราก็เลยเอ่ออ่านหนังสือเรื่อยมา
<laughs> ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อหนังสือมันก็เปิดโลกจินตนาการอะนะคะทำให้เรารู้จักอะไรหลายๆอย่างก็ไปถามนักเขียนทุกคนก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ่านไปอ่านไปก็เริ่มเฟื่องว่าเอ๊ะเราอยากมีชื่ออยู่บนหน้าปกเนาะก็คิดว่าอืมทำไงดีมันก็คงเด็กๆก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า อาจจะอะไรคะอ่านนิตยสารแล้วเขียนไปเขียนจดหมายตอนแรกก็เขียนจดหมายคุยกับเอ่อคุณย่าบอกคุณนิรวรรณปิ่นทอง
ครับ อ๋อ ครับผม
ที่สตรีสารค่ะ
ครับ
มีอะไรความรู้สึกว่าเปิดมาโอ้เจอเจอจดหมายเราเขียนไปคุยกับคุณสุวรรณีสุคนธาตอนนั้นเป็นบรรณาธิการนิตยสารละนา
อืม ครับผม
เราก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็มีแบบประกวดคอลัมน์สกุลไทยเขียนเรื่องเรื่องเรื่องอะไรคะเรื่องนิยายขนาดสั้นอะไรประมาณนี้ค่ะก็ส่งไปนะคะแล้วก็
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ก็ใช้ชื่อจริงนี่แหละค่ะก็เขียนวัยสาวหนุ่มของสตรีสารบ้างอะไรบ้างก็เป็นความฝันจนกระทั่งมาเป็นนักศึกษาก็เลือกเรียนทางวรรณคดี
ครับ
นะคะแล้วเลือกเรียนเอกวรรณคดีฝรั่งเศสก็อืมก็อย่างนี้แหละค่ะเริ่มอ่านเริ่มอยากเขียนเป็นความฝันแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะจะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าแต่ความที่เรียนมาแล้วทางภาษา
ครับ
ก็เลยเลือกเรียนต่อทางด้านการแปล
ครับ
นะคะก็เลยเหมือนว่าไปทำตัวเป็นเงานักเขียนอยู่นานหลายปี
อืมอืม
นะคะก็เราก็ได้ทำหน้าที่เอ่อเดินตามหลังนักเขียนเป็นคนถ่ายทอดนะก็คงจะส่วนหนึ่งก็คงจะได้ได้ได้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ในการเขียนเทคนิคการเขียนของนักเขียนแต่ละคนเพราะว่าเวลาเราทำงานแปล
ครับ ครับ
เราก็มีเป้าหมายเดียวก็คือว่าทำให้ผู้อ่านในภาษาไทยเนี่ยได้รสอรรถรสได้ความรู้สึกได้ทุกอย่างใกล้เคียงกับในต้นฉบับภาษาต่างประเทศใช่ไหมคะก็ทำให้เราอาจจะต้องแทนที่จะอ่านเฉยๆก็คงจะอ่าน
ครับ
ละเอียดกว่านั้นเข้าไปจ้องใกล้ๆกว่ากว่าคนอื่น
อืม
จนกระทั่งถึงวันหนึ่งก็อย่างว่าใครเจอใครก็พูดไปด้วยอยากเป็นนักเขียนก็เริ่มมีคนบอกว่านี่อายุผ่านแล้วยังไม่เป็นนักเขียนก็พูดอยู่ไม่ได้เขียนจะได้เป็นไหม
อืม ครับ
นะก็จะขำแล้วก็เลยตกลงว่าเออเราทำงานแปลมาหลายปีก็คิดในใจว่าเอาล่ะถ้าเราจะพักงานแปลสักสามเดือน
อืม ครับ
สมมุติว่านะคะแล้วก็เราจะเอาอันเนี้ยเวลาเนี้ยไปใช้กับการเขียนซึ่งยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะเขียนอะไรแต่ว่าสามเดือนเนี่ยจะไม่รับงานแปลแล้วก็จะใช้เวลาที่เคยนั่งหน้าจอแปลหนังสือเนี่ยมามาเขียนนิยายใจก็คิดอย่างนี้เพราะก่อนหน้านั้นน่ะก็มีอะค่ะเขียนแล้วก็เก็บไว้ในนั้นชักบ้างอะไรมันก็ไม่จบเนาะไหมว่ามันเหมือนไม่มีความต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ทุ่มเทขนาดนั้นแต่วันที่ตกลงใจว่าอย่างเงี้ยก็มานั่งหน้าจอแล้วก็เนี่ยค่ะประโยคแรกมันก็เข้าในหัวเองว่าเออแม่ไม่เคยสัญญาว่าจะกลับมาคงคงจำกันได้ว่าเป็นประโยคแรก
ครับผม อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ
แต่นิยายเรื่องความสุขของกะทิ
ครับ
ซึ่งตอนที่เขียนเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มองว่าจะเป็นนวนิยายอะไรเพียงแต่ว่า
ครับ
ตั้งใจว่าจะเขียนทุกวันให้การบ้านตัวเองวันละหนึ่งบท
โอ้โฮ
แล้ววิธีการก็คือเลือกวัตถุของอย่างหนึ่งนะคุณคงจะจำได้
ครับ
อย่างบทที่หนึ่งก็คือกระทะกับตะหลิวก็ลองนึกๆดูว่าสมมติว่าเราจะเขียนเรื่องกระทะกับตะหลิวเนี่ย
อืม ครับ
เออเราจะเขียนยังไงแล้วเขียนแล้วแน่นอนมันเป็นเอ่อ วิธีการเล่าเรื่องซึ่งเหมือนจะเริ่มต้นจากวัตถุแต่จริงๆแล้วเราจะมีเส้นเรื่องที่เรากำลังจะเล่าซึ่งเป็นเส้นยาวผ่านตลอด
ครับ อ๋อ
ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
อย่างคงจำได้ว่าเราก็เปิดตัวว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงอยู่บ้านริมคลอง
ครับ
แล้วก็เออเขียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆ
ทุกวัน
ครับ
พอตอนปิดเครื่องก็จะนึกว่าอ่ะพรุ่งนี้เราจะเขียนเรื่องอะไรโอเคพรุ่งนี้เราเขียนเรื่องกระถางธูปอะไรเงี้ยก็ไปนอนคิดคืนนึง
อ๋อ ครับ อืม
ก็บังคับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เขียนไปไม่ทราบเส้นทางนักเขียนคนอื่นเป็นยังไง แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็เขียนไปจนจบนะคะ
อืม ๆ
จบแล้วก็ไปซ่อนใส่ลิ้นชักไว้
อ้าว <chuckles>
ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีอะค่ะคือ
ครับผม ครับผม
อ่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้เขาเลยนึกว่าเราเป็นคนแบบนี้ คือเพิ่งรู้นี่เองว่านักเขียนมันก็จะมีความเขินอายอยู่ในประมาณนึงว่า
อา
คนอ่านเขาจะรู้จักเราเยอะขึ้น
ครับ
เขาจะรู้ว่าเราเอ่อถ่ายทอดอารมณ์แบบนี้
อืม
โดยโดยปริยายนะคะ เหมือนตอนเราอ่านนิยายแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ผู้เขียนก็คงต้องมีประสบการณ์แบบนี้ใช่ไหมอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นนักแปลมานาน เราไม่เคยต้องออกไปเห็นให้ให้คนอ่านจากเราเลยอะค่ะคือคือถ้าคนอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเล่มนั้นจะเป็นเล่มแรกที่ทางสำนักพิมพ์ขอเอารูปเอ่อคนแปลไปใส่
ครับ ครับ
ไปที่ปกหลังซึ่งทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปก่อนหน้านั้นน่ะนักแปลไม่มีใครเขาสนใจว่าเป็นใครยังไงอาจจะมีชื่อกับประวัติใช่ไหมคะ
ครับ อืม ใช่ๆ ครับผม
แต่คราวนี้เอ๊ะเราเขียนจบแล้ว เราทำยังไงดีนะเราก็ใส่ลิ้นชักซ่อนไว้ตั้งหลายเดือนนะคะ
อืม อืม
จนกระทั่งว่าเอ่อพอดีในในหน้าที่การงานอย่างหนึ่งก็คือเราดูแลลิขสิทธิ์ของนักเขียนต่างประเทศด้วย
ครับ ครับ
ก็มีนักเขียนท่านหนึ่งมามาจากอังกฤษซึ่งเราต้องไปไปดูแลไปต้อนรับ
อ๋อ
ก็นั่งคุยก็เป็นคุณลุงซึ่ง น่ารักมากค่ะเป็นเขียนแนวแนว
ครับ
detective
ครับผม
ชื่ออเล็กซานเดอร์แมคคอลสมิธก็ไปทานข้าวกันแล้วก็คุยไปเรื่อยๆแล้วก็เกิด
อืม ครับ
รู้สึกว่าคุณลุงใจดีค่ะก็เลยแกล้งถามว่านักเขียนเนี่ยอายไหมที่จะ
อืม อา
เหมือนกับเอางานของเราให้คนอื่นอ่าน
ครับผม
ก็หันมามองหน้าบอกว่าอายสิโอ้ยใครๆก็อายนั่นแหละบอกอ้าวเหรอเราก็นึกในใจว่าเออแล้วแล้วอายแล้วทำยังไงถึงจะหายอายล่ะคะเขาก็ถามกลับไปเขาบอกว่ามันมีอยู่ว่าเราต้องหาคนที่เราอ่ะเออไว้ใจที่สุดเราก็ลองให้เขาอ่านดูแล้วก็ฟังคอมเมนต์ของเขาคุณก็เลือกมาสิคนที่คุณอยากให้อ่านสักสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ใจก็นึกแล้วกลับมานั่งนึกก็มีเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งก็เนี่ยค่ะโทรไปบอกเขาเขาก็ตกใจมากเลยเขาบอกว่าเออพี่ไม่เคยดูหนังซิทคอมใช่ไหมถามทำไมเดี๋ยวมิตรภาพของเราเนี่ยก็จะคลอนได้ประมาณว่า
ครับ อา <laughs> อ๋อ
ถ้าเขาอ่านแล้วจะบอกว่าไม่ดีเขาคงกลัวว่าเอออะไรคะจะผิดใจกันแล้วจะอ่านตัดออกอีกคนหนึ่งแหละ
ๆ ๆ อ๋อใช่ๆ ครับ
ก็มองซ้ายมองขวาก็มีถ้าจะจำจำได้ค่ะตอนนั้นน่ะเอ่ออาจารย์นิตยามาสาวิสุทธิ์
ครับผม
ซึ่งจริงๆเป็นคุณน้าเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณแม่และท่านก็เป็นผู้ใหญ่ในวงวรรณกรรม
ครับ ครับ
แต่ความที่เราเจอกันบ่อยก็ไม่ค่อยคุยเรื่องอะไรแบบนี้แต่ก็ไปสะกิดบอกว่าคุณน้าขาเชิญเขียนนิยายเรื่องหนึ่งเสร็จเอ่อคุณน้าจะกรุณาอ่านให้หน่อยได้ไหม
เออ ครับ
คุณน้าก็บอกว่าเอาสีส่งมาท่านก็ไปหาไปสักสองสามวันท่านก็โทรมา คำแรกที่พูดก็คือว่าไปทำอะไรอยู่ที่ไหนมาอ่ะตอบไม่ได้แปลว่าอะไร
อา
น้าบอกว่าโอ้เรื่องเนี้ยดีนะ
อา
น่าหมายถึงว่าถึงระดับว่าจะตีพิมพ์เนี่ยก็น่าสนใจเลยล่ะ
ครับผม
เราก็เอ๊ะเหรอก็เลยนี่แหละค่ะถึงได้ตัดสินใจส่งให้สำนักพิมพ์สองแห่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าบ่อยก็คือให้ทางมูลนิธิเด็กกับให้ที่แพรวเยาวชนเพราะว่าสนิทกับบรรณาธิการทั้งสองท่านน่ะนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็นี่แหละค่ะก็เป็นที่มาของการกลายเป็นเป็นนักเขียนซึ่งจริงๆแล้วเล่มความสุขของกะทิเนี่ยก็เป็นแนวทดลองในในความรู้สึกของตัวเองนะคะ
ครับผม
มีคนบอกว่ามีบทสนทนาน้อยมากเอ่อ
เออ
นึกว่ากะทิเป็นใบ้ซะอีก <laughs> บทที่หกที่เจ็ดแล้วยังไม่พูดเลยเราก็ยังจะอ๋อเหรอคะที่ตอนเราเขียนเรามือใหม่ใช่ไหมคะเราอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจว่ามันควรจะเป็นใครคุยกับใครแต่ว่าแต่ใส่ใจว่าความคิดของเราเนี่ยเออจะถ่ายทอดลงไปผ่านมุมมองของเด็กคนหนึ่งซึ่งในความคิดของเราก็คงเขาคงสูงไม่มากประมาณ
<laughs> อ้าว <laughs> อืม ครับ ใช่
เจ็ดแปด ขวบแล้วก็จะเป็นเรื่องของมุมมองโลกกับความสุขซึ่งแน่นอนมีนิยามต่างกันนะคะ
ครับ
อะไรทำนองนี้ค่ะอาจจะเล่ายาวไปแล้วค่ะ
ครับผม โอ้โฮ ไม่เป็นไรเลยครับ ยิ่งเล่ายิ่งสนุกครับพี่ แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังนะครับที่เคยอ่านความสุขของกะทิแล้วเนี่ย ได้ฟังเบื้องหลังอย่างนี้จากพี่เจนเนี่ย จะยิ่งซาบซึ้ง และก็จะยิ่งเข้าใจสิ่งที่พี่เจนเสนอมากขึ้นนะฮะ จริงๆเนี่ยหลายคนเริ่มต้นจากการชมภาพยนตร์ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มี เอ่อ เล่มต่อใช่ไหมพี่ แล้วแถมยังมีฉบับการ์ตูนอีกใช่ไหมฮะ อยากให้พี่พูดถึงตรงนี้ให้ฟังนิดนึงครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะเอ่อพอจบเล่มหนึ่งแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็จำได้ว่าไปพบกับคุณคุณวงธนง
อา
นะคะคุณหนูคุณหนูก็เกิดพูดว่าเอ๊ะพี่รู้ไหมว่าพี่เขียนไม่จบหรอกนะเรื่องเนี้ย
ครับ
บอกอ้าวอ๋อจริงๆก็พี่ตัดสินใจให้แต่พี่ไม่ส่งจดหมาย
ครับ
แล้วคนก็คงต้องอยากรู้สิว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปก็เลยไปนั่งคุยกับบรรณาธิการคุณเอ๋อริยาไพฑูรย์นะคะ
ครับ
ว่าเออคุณเอ๋เนี่ยถ้าเกิดพี่จะเขียนต่อจะว่ายังไงคุณเอ๋ก็บอกว่ามันสองไม่ได้ถ้าเขียนก็ต้องเขียนสามคือคือเป็นไตรภาคนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วข้อควรระวังของการทำแบบนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้วางพล็อตไว้ตั้งแต่เริ่มแรกว่าเราจะขยายมันออกมาให้เป็นไตรภาคเนี่ย
ครับ ครับ
เออมันก็มีข้อที่ต้องควรระวังคุณเอ๋ก็เตือนเขาก็เลยลองดูซิถ้าเกิดว่าเราจะเขียนให้ครบสามจากการเขียนหนึ่งแล้วอะค่ะก็เลยลองมาลองวางพล็อตดูว่ามีอะไรที่เรายังเก็บเก็บไว้เป็นความลับยังไม่ได้เผยเลยทำนองนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นที่มาของเล่มสองชื่อตามหาพระจันทร์
ครับ อืมอืม ใช่
แล้วก็เล่มสามชื่อในโลกใบเล็ก
ครับ
ซึ่งก็ครบสามภาคนะคะแล้วก็เป็นที่พอใจของของผู้เขียน
ครับ อืม
ทีนี้ต่อมาเนี่ยมันก็คงจะทราบมาจากพิมพ์มาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนกระทั่งครบครั้งที่หนึ่งร้อยเนี่ยทางอมรินทร์นะคะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าน่าจะต้องเอ่อทำอะไรสักอย่างให้รู้สึกว่าเป็นเป็นการตอบแทนผู้อ่าน
อาจริง
ที่เหมือนกับว่า <laughs> รับเด็กหญิงกะทิไว้ในอ้อมใจมาจนถึง
ใช่ๆ
วันที่หนึ่งร้อย
ครับ
ก็เลยมาขอว่าเออเขียนตอนพิเศษได้ไหม
อ้อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ยุคนี้ที่ว่าเรื่องตอนพิเศษไม่ได้ปกติใช่ไหมคะถ้าเราอ่านนิยายจีนเราก็จะรู้สึกว่ามีตอนแถมตอนภาคอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะบรรณาธิการคือคุณอุ้มคุณอาทิตย์ธรรมชาติ
อาใช่ครับๆ ครับ
ก็บอกว่าพี่จะมีอะไรสนุกสนุกจะเขียนไหม
อา
แล้วก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะปกติสมัยเนี้ยถ้าเราจะทำตัวเป็น Star Wars เราก็ต้องย้อนกลับไปต้นกำเนิดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าเราจะเขียนแทรกระหว่างเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเราเราจะใช้วิธีไหนก็ก็นอนนึกนานเหมือนกันค่ะแล้วก็เราก็เลยเริ่มต้นจากข่าวว่ามีหมูตกจากรถบรรทุกตรงหน้าหมู่บ้าน
อืม
ชาวบ้านของบ้านหมู่บ้านของกะทิเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็เป็นเปิดตัวเป็นภาคสั้นๆที่เธอคือของขวัญนะคะก็คือเหมือนจะให้ตอบแทนกับผู้อ่านด้วยก็เลยเป็นเล่มพิเศษขึ้นมาชื่อเธอคือของขวัญแล้วก็หลังจากนั้นบก.คุณอุ้มก็รู้สึกว่าอยากเล่นต่ออีกก็เลยเชิญเอ่อเอ่อมาวาดรูปเป็นทำเป็นฉบับก็เรียกว่ากะทิกะทิลายเส้นน่ะนะคะคุณตั้มก็เลยเป็นคนเอ่อได้รับเลือกมา
ครับ
ซึ่งคุณตั้มก็ก็ก็เล่าว่าโอ้ลำบากมากเลยเพราะว่าพอจะวาดจริงๆเนี่ยหลายอย่างก็ไม่คุ้นเคยเช่นเอ่อเหมือนคุณยายเอ่อหุงข้าว
อืม
มีไม้ขัดหม้ออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ
เออคุณก็ต้องช่วยกับคุณตั้มหารูปไปให้นะคะคุณพระสุด
อ๋อ
ก็ทำจนสำเร็จเล่มนี้ก็ได้รางวัลจากสพทด้วยค่ะแล้วก็จาก
ครับ
Seven Book Award ด้วยเหมือนกันก็เลยทำให้จักรวาลของกะทิก็ก็เลยมีฉบับการ์ตูนมามามาเพิ่มด้วยนะคะ
ครับผม
อ่ะ
อา
แล้วก็มาถึงวันนี้ก็คือปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็จะครบกะทิจัดพิมพ์ครบ ยี่สิบ ปีค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของโครงการที่ที่เดี๋ยวสักครู่คงจะเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ เนี่ยน่าสนใจคุณผู้ฟังนะ คือไม่น่าเชื่อนะครับ ไป ๆ มา ๆ เนี่ย ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ สำหรับความสุขของกะทินะครับ แล้วผมก็เชื่อนะครับว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอะจะมีกะทิภาคต่ออีก ผมเชื่ออย่างงั้นนะ <chuckles> ใช่ไหมครับพี่ <chuckles> เออ
ค่ะ ตอนนี้พิมพ์ครั้งที่ร้อยสิบสี่ค่ะ
ครับ
เป็นเล่มปัจจุบันอยู่นะคะ
ๆ ครับผม
แล้วก็โครงการที่พูดถึงเอ่อก็คือคิดขึ้นมานะคะว่าไม่ประเด็นเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วด้วยก็ประจวบกันว่าคือพอเราคิดว่าเรากะทิครบยี่สิบปีเราอยากจะทำอะไรอืมก็นึกขึ้นถึงตัวเองเมื่อวันที่เริ่มต้นเขียนเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็มีความกังวลอยู่ว่าเออเราจะต้องหยุดงานแปลซึ่งก็ทำให้เราต้องไม่มีรายได้
ครับ
ในส่วนนั้น
ครับ
นะคะก็คงก็คงทราบว่านักแปลจะได้เงินก็ต่อเมื่อหนังสือจัดพิมพ์ออกมา
ใช่ครับผม
เราก็นั่งคำนวณเล่นๆว่าเราพิมพ์เราแปลงานส่งไป สักกี่เล่มแล้วที่คิดว่าน่าจะสามเดือนนี้น่าจะมีรายได้เข้ามา
ครับ
ถ้าเราจะไม่ แปลงานใหม่ก็แปลว่าอีกสักสามเดือนต่อไปเราอาจจะไม่มี
ครับ
รายรับก็ได้
ใช่
ก็ก็คิดขึ้นมาว่าอันนั้นคือข้อขัดข้องข้อแรกของการที่จะอยู่ดีๆลุกขึ้นเป็นนักเขียน ข้อที่สองก็คือว่าก็คงจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะที่จะต้องได้ทำงานต่อเนื่อง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะก็ใช้ห้องทำงานที่ตอนนั้นยังอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่เลย
ครับ
ก็จำได้ว่าก็ใช้ห้องทำงานนี่แหละค่ะนั่งหน้าคอม
อืม
แต่ว่าพอนึกถึงอย่างนั้นว่าเราอยาก มอบโอกาสอย่างนั้นให้กับคนที่อยากเป็นนักเขียนนะคะ
ครับ
ก็เลยนึกถึงว่าเรามาถึงจุดที่เราคิดว่าเราน่าจะทำตรงนั้นได้ก็เลยเปิดโครงการขึ้นมานะคะจริงๆก็คือเอ่อนักเขียนในที่พำนักหรือที่เขาเรียกว่า
อืม
Writer in Residence
ครับผม
ก็คือเราเปิดรับสมัครผู้ที่คิดว่ามีความฝันอยากจะเป็นนักเขียน โดยเราจะให้เบี้ยเลี้ยงเอ่อเป็นเงินหนึ่งแสนบาท แล้วก็ให้ที่พักฟรีเป็นเวลาสามเดือน
ครับ
นะคะโดยมีข้อแม้ว่าเรารับได้แค่หนึ่งคน
ครับผม
นะคะแล้วคนผู้นี้ก็จะได้ไปเข้าพักเอ่อจะเป็นบ้านพักเอ่ออยู่ที่ปากช่องนะคะเขาใหญ่
ครับผม ครับ
นะก็คือบ้านมีบ้านของของพี่อยู่ในบริเวณนั้นด้วย
ครับผม
นักเขียนผู้นี้ก็จะได้ไปอยู่ในที่นั้นแล้วก็จะได้ทำงานร่วมกันนอกนอกจากตัวพี่เองซึ่งเป็นนักเขียนเจ้าของโครงการแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ก็วาดภาพว่าจะเชิญนักเขียนนักเชิญอื่นๆนะในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็คงจะขึ้นไปแล้วก็ช่วยกันดูว่าผู้นี้ที่ได้รับเรื่องเนี่ย มีความต้องการความคำแนะนำในแนวไหนซึ่งเราเราเราเปิดกว้างเราไม่ได้จำกัดว่า
ครับ
เรื่องที่เขียนต้องเป็นแนวเหมือนกับที่อะไรไม่เลยนะคะ
ครับผม
เพียงแต่ว่าเรามีกติกาอยู่สองสามข้อเช่น เราเป็นห่วงว่าต้องดูแลตัวเองได้ก็เลยขอว่ามีอายุเกิน
อืม
ยี่สิบห้าปีนะคะแต่ปลายเปิดแต่อายุมากแค่ไหนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าเด็กกว่ายี่สิบห้าปี
ครับ ครับ
ข้อที่สองก็คือว่าเราขอว่ายังไม่เคยมีผลงานตีพิมพ์มาก่อนค่ะ
ครับ
ตีพิมพ์มาก่อนนี่หมายถึงว่าเอ่อจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์
ครับ
แต่ถ้าว่าพิมพ์มือแค่เขียนลงออนไลน์
อื ม ๆ
เขียนบล็อกเอ่อเขียน Facebook อย่างเงี้ยเราเราไม่ว่า
ครับ
นะคะเราเราถือว่าแค่ว่าไม่ได้มีผลงานประทับรับรองจากพิมพ์โดยโดยสำนักพิมพ์เนี่ย
ครับ
เราถือว่าเอ่ออยู่ในกติกาที่จะมาร่วมได้
อืม
แล้วก็ข้อสามก็คือว่าไม่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศใน การประกวดใดๆนะคะ
ครับ
จะได้รางวัลชมเชยที่สองอะไรนี้ก็ก็ไม่เป็นไรก็จะมีตั้งแต่ประกาศออกมาก็จะมีคำถามมาเยอะค่ะเคยอยู่มัธยม
นั่นสิครับนั่นสิครับอืม
เคยเขียนเรียงความได้รางวัลอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็เลยต้องอธิบายไปในหลายข้อว่า
<chuckles> เออๆครับผม
เหตุก็คือว่าถ้าเรารู้สึกว่าบางท่านมีรางวัลอยู่แล้วมันก็เหมือนมีใบเบิกทาง
ใช่
เราอยากให้โอกาสนี้กับคนที่ที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยแต่ฝันอยู่เรื่อยๆว่า
ครับ
เนี่ยอยากจะเริ่มแต่ว่าติดขัดว่าเออบ้านต้องผ่อน
ใช่ๆใช่
รถก็ต้องผ่อนต้องให้ดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ย
อืม ๆ
เราก็คิดว่าเงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากนักแต่ว่าสำหรับสามเดือนเนี่ย ก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยสามารถจะจัดการกับชีวิตได้ในระดับหนึ่งเพื่อที่จะมาทุ่มเทให้กับการเขียนนะคะ
อืมใช่ ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ประกาศไปก็ก็ยังอยู่ในช่วงรับสมัครนะคะเราปิดรับสมัครสามสิบกันยายนค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ก็ยังมีเวลาอีกสองเดือนเต็มๆประมาณสองเดือนที่ที่คนไหนที่ได้สนใจรายละเอียดใบสมัครก็จะอยู่ใน
ครับผม
Facebook นะคะในเพจชื่อตามหากะทิค่ะ
ใช่ ใช่ครับ เนี่ยคุณผู้ฟัง ฟังพี่เจนพูดมาเนี่ยนะ ผมถามนิดหนึ่งพี่ ตอนนี้มียื่นใบสมัครมาเยอะหรือยังครับ?
ไม่เยอะค่ะเพราะเหตุว่าทีแรกๆเลยก็ทำท่าจะส่งกันมาเยอะ
อืม นั่นสิครับ
เราก็เลยรีบบอกไปว่าเออคือเอ่อนี่สำนวนของน้องแอดมินก็บอกว่าเออคืออันนี้ค่ะขอคั้นกะทิมาเถอะนะคะเพราะว่ามันแชร์กันไปเนี่ยสี่ร้อยกว่าแชร์แล้วก็คนที่เห็นไอ้ไอ้
ครับ อืม ใช่
engagement เราเนี่ยหลายหมื่นมากจะเป็นแสนแล้วเพราะฉะนั้นเออเชื่อว่าเนี่ยทุกคนที่ที่เตรียมเนี่ยไม่ไม่ควรรีบร้อนเพราะว่าเราให้ส่งเรื่องย่อมานะคุณควรจะใช้เวลาเอ่อมองโลกไปสักสองสามเดือนเนี่ยก็ยังมีเวลาเลยแล้วก็ค่อยๆบ่มเพาะว่าเออเราจะเขียนแบบไหนเพราะบางคนเหมือนอาจจะมีงานอยู่แล้วในลิ้นชักมั้งคะที่ส่งมาแล้วเราก็เลยอืมเคาะไปว่าอย่ารีบนะคะ
ครับ ครับ ใช่ๆ ครับ ใช่ครับ อืม อื
แต่ถ้าทางการเวทีนี้น่าจะแข่งขันกันเข้มข้นก็เลยตอนนี้ก็เลยเรียนว่าก็ไม่ได้เข้ามาเยอะค่ะแต่จะ
ม ๆ ๆ ใช่ใช่ ครับผม
สอบถามเข้ามาเนี่ยเยอะมากบางคนบอกว่า
อาใช่
มีสัตว์เลี้ยงเอามาด้วยได้ไหมไม่เคยไปไหน
<laughs> อ๋อ
ไม่เคยเอาน้องแมวไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็โอโอเคแล้วก็
ครับๆ <chuckles>
มีคำถามมาทุกวันนะคะน่ารักดีก็เนี่ยค่ะก็เราก็เลยคิดว่าคำว่ากะทิก็จะกลายเป็นคำที่มีความหมายถึงผู้ที่ใฝ่ฝันอยากอยากจะเป็นนักเขียนค่ะแล้วที่ก็ไม่ได้เป็นใครมาจากไหนแต่ก็เนี่ยเป็นโครงการส่วนตัว
ครับ ครับผม ใช่ ครับ
นะคะว่าเราถือว่าเป็นโครงการนำร่องเอ่อบางคนบอกโอ้ยอยากเอ่อมีนักเคยมีผลงานแล้วสมัครไม่ได้เหรอเราบอกว่ามันอาจจะมีโครงการสองก็ได้อันนี้ขอเป็นโครงการแรก
อา ใช่ครับ
นะคะว่าทำเพื่อจะฉลองหรือรู้สึกว่าในเมื่อตัวเองได้โอกาสมาแล้วก็อยากจะส่งต่อนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นการตามหากะทิจริงๆเขาไม่ทราบเธอเป็นใครเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนแต่ว่า
ครับ ครับ อืม ๆ
พวกพี่ๆก็รออยู่พี่ๆแอดมินก็ก็ลุ้นกันมากค่ะว่าเออเราเราจะได้คนสมัครมาเยอะแค่ไหน
นะ ครับผม อืม
ก็จะขออนุญาตว่าถ้าทางสมาคมสนใจหลังจากปิดรับสมัครแล้วอาจจะส่งข่าวให้ให้ประกาศกันนะคะเพราะว่า
ครับ ยินดีครับพี่ครับ
เราเราก็ไม่ได้มีช่องทางเอ่อมากมายอะไรค่ะเขาก็เสนอผ่านช่อง
ครับ
Facebook อยู่
ยินดีครับ
ค่ะ
ทางสมาคมยินดีช่วยประชาสัมพันธ์ให้ ยินดีมาก ๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริง ๆ อะคุณผู้ฟังนะ อย่างที่พี่เจนบอกนะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะ คือตอนที่เราคุยกันเนี่ยก็ประมาณต้นเดือนสิงหานะครับ จากนี้ไปก็อีกประมาณ
ค่ะ
สอง เดือนเต็ม ๆ นะครับ ใครที่เอ่อ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติสอดคล้องกับโครงการนี้ อย่าลังเลครับ แต่ก็ไม่ต้องรีบมากอะนะครับ คือกลั่นกรองเสียก่อน แล้วก็น่าจะเป็นเหมือนกับการประกวดต่าง ๆ ที่วันสุดท้ายเนี่ยจะหลั่งไหลกันมาครับพี่ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันค่ะก็อย่ายิ่งมากก็ยิ่งดีเพราะว่า
ใช่ๆ
เราจะคัดเลือกสามสามท่านที่เข้ารอบสุดท้ายนะคะแล้วก็จะมีรอบสัมภาษณ์
ครับครับ โอ้โฮ
รอบสัมภาษณ์จะเป็นวันที่ยี่สิบแปดมกราคมค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าก็แปลว่าพอพี่คัดเลือกมาแล้วรอบสุดท้าย
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะให้การบ้านแต่ละคนที่เข้ารอบสุดท้ายมาว่าเราคิดว่าคุณน่าสนใจแล้วแหละอาจจะส่งตัวอย่างมาบทนึงอะไรเราเราเรายังไม่ได้คิดไปไกลอะนะคะแต่ว่า
อ๋อ ครับ ครับผม
รอบสุดท้ายเลยก็จะเป็นเรื่องสัมภาษณ์ดูเรื่องทัศนคติ
ครับ
ว่าดูแลตัวเองได้นะสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างว่าค่ะเป็นนักเขียนก็คงก็ต้องมีเป้าหมายมีเข็ม
อื ม ๆครับ ใช่ ใช่ครับ
มีอะไรหลายอย่างที่เราคงคงอยากจะจะให้โอกาสแก่ผู้นั้นนะคะ
ดีครับ คุณผู้ฟังเนี่ยไปติดตามรายละเอียดในเพจทาง เฟซบุ๊ก นะครับ พิมพ์คำว่าตามหากะทิเจอแน่นอนครับ แล้วก็ลองดูครับ ผมเชื่อว่าโครงการนี้นะฮะ จะไม่ใช่แค่โครงการเดียว ก็คงจะมีต่อยอดไปเหมือนอย่างที่พี่เจนว่านะครับ ก็คงเป็น
ค่ะ
เรื่องที่ดีๆที่จะ เอ่อ เกิดขึ้นในวงการนักเขียนของเรานะครับ เป็นการสร้างนักเขียนใหม่ เป็นการให้โอกาสกับนักเขียนมือใหม่ แล้วก็ส่วนท่านที่อยู่มือแล้วมีผลงานได้รับรางวัลมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นโครงการต่อๆไปอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ยังไงเราก็จะ
ค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการต่อไปนะครับพี่ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้โอกาสได้มาบอกเล่านะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีคำแนะนำอะไรก็ก็จะยินดีรับฟังมากเลยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ อยากจะขอพี่อีกนิดนึงครับ เป็นกำลังใจหรือเป็นข้อคิดให้กับนักเขียนหรือนักอยากเขียนครับ รวมถึง เอ่อ อยากจะฝากอะไรถึงนักอ่านเชิญเลยครับพี่ครับ
พี่คิดว่าโลกทุกวันนี้ค่ะมันก็เป็นโลกที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะในในยุคที่เราอาจจะ ต้องตั้งรับกับข้อมูลทั้งหลายที่เข้ามา
ครับ
บางวันเราก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้มันมีอะไรให้เรา เสพหรือเรารับรู้เยอะมากแล้วก็มันก็ยากที่จะ มาย่อยหรือว่ากลั่นกรองนะคะก็เลยคิดว่าในในยุคนี้เอ่อความคิด ในเรื่องของการรับผู้อื่นนะยอมรับความแตกต่างน่าจะเป็นตัวสำคัญ
ครับ
แล้วก็คงจะต้องใช้ปัญญาเอ่อมากกว่าแต่เดิมที่เราเคยใช้ชีวิตกันมาเพื่อให้เราสามารถจะมีชีวิตได้อย่าง สงบสุขนะคะในพื้นที่เล็กๆของเราเพราะทุกคนก็จะพูดว่าความสุขคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางทีมันก็จะเป็นสิ่งที่เราคว้าคว้าหาไม่ได้
อืม
เป็นแต่ว่าเราจะสร้างพื้นที่ของเราขึ้นมาแล้วก็ มีความต้องการเพียงเท่านี้เออแล้วเราก็ได้มาในสิ่งที่ไม่เกินกว่าที่เราควรจะได้ขณะเดียวกันเนี่ยเออ
ครับ
คงต้องไม่ลืมว่าความสุขที่จะได้บางทีมันก็มาได้จากการให้คนอื่นด้วยเหมือนกัน
อืม
นะคะการให้กับการรับเนี่ยก็เป็นความสุขทั้งทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะแล้วก็เลยคิดว่า อืมโลกอยู่ยากแล้วเราต้องอยู่ให้ได้ค่ะแล้วก็คงอยู่ได้อย่างมีคุณภาพอย่างคนที่สามารถที่จะเอ่อ ผลักดันให้สังคมก้าวหน้าไปได้ในทางที่ที่เป็นที่พอใจนะคะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือการอ่านนี่แหละค่ะ
ครับ
เพราะว่านักเขียนทุกท่านก็กลั่นกรองประสบการณ์ความคิดกลั่นจากมันสมองนะคะอาจจะเป็นเรื่องบันเทิงอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วโดยหลักการเนี่ยก็จะมีอะไรแอบแฝงในข้อคิดไว้
ครับ
แล้วก็คิดเสมอแล้วว่าคนที่อ่านหนังสือก็จะไม่เหงา นะคะแล้วก็เมื่ออ่านแล้วก็มีความสามารถในการเขียนเนี่ยคนที่มีความสามารถในการเขียนก็เป็นผู้ที่มีแต้มต่อกว่าทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนคุณก็จะมีคุณสมบัติอันหนึ่งซึ่งทุกคนเขาจะ
อืม
ทำให้เราได้รับอะไรหลายอย่างที่ที่คนอื่นอาจจะไม่ไม่ไม่เห็นหรือว่าไม่ได้
อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าภูมิใจอะค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ ให้ทุกท่านที่เป็นทั้งนักอ่านแล้วก็นักเขียนด้วยค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณพี่เจนมากๆครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราเป็นข้อคิดที่ดีเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ ที่สำคัญครับฝากโครงการตามหากะทิไว้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับยังไงเนี่ยยังมีเวลาลองติดตามรายละเอียดดูนะครับถึงเราอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติในเวลานี้แต่ว่าการได้เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการนี้ก็จะถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กับคนที่ผ่านเข้ารอบไปเพื่อที่จะไปร่วมงานกับพี่เจนและก็นักเขียนอีกหลายๆท่านเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้เราอ่านต่อไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เจนแล้วก็โครงการตามหากะทิด้วยนะครับพี่ครับขอบพระคุณมากๆรักษาสุขภาพครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่สุดค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ